ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ครับ094นะครับ7294385นะครับเบอร์ที่แอดไลน์นะครับคุณลูกค้าครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่50 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือว่าเป็น ระบบโอนนะครับ ครับอันนี้เป็นลูกของเพชรบูรณ์นะครับผมนะครับลูกของเพชรบูรณ์นะได้มาต้นเดียวนะครับ นะฮะ จริงๆเขาบอกว่าผ่าจากเพชรบูรณ์ เป็นเพชรบูรณ์แต่คราวนี้ผม ก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ ครับอ่ะ ถ้าคิดว่ายังไงใครจะไปต่อยอดได้นะครับ เป็นใบกลมนะครับเป็น ว่าเป็นลูกเพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นไม้ใบกลมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่250นะครับ ต่อมาก็เป็น ใบหอกนะครับใบหอกนะฮะ เพชรสุวรรณโชตินะครับผมนะครับเป็นหอกแบบกระเบนเลยนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับงานหัวส่วนกระถางนี้คือ เป็นงานหน่อนะครับผมนะฮะผมได้งานหน่อมาคือ กระเบนทองนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่กระถางละ90 บาทนะครับผมเป็นงานหน่อนะครับกระถางละ90 บาทนะครับมีอยู่2หน่อนะครับวันนี้นะครับ นะฮะ เป็นกระเบนทองนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นหงดารุณนะครับหงดารุณกระถางนี้แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็น ใบหอกด่างนะครับผมใบหอกด่างนะฮะ ใบหอกด่างอันนี้งานหัวนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ต้นเดียวครับผมนะฮะงานหัวต่อมาก็มีอันนี้2ต้นนะครับผมงานหัวนะครับ งานหัว2ต้นนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ ต่อมานี่ก็งานหัวนะครับนะใบหอกด่างลายแบบขนนกนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ ต่อมานี่งานหัว2กระถางไอ้สองต้นนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับ สุดปรารถนานะครับงานหัวสุดปรารถนาบึ้มบึ้มนะครับ2ใบ1หลอดนะครับไม้เลี้ยงนอกตู้ นะครับ แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับวันเสาร์อันนี้งานหัวนะครับผมนะฮะงานหัวแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทวันเสาร์นะฮะไม่ใช่วันพฤหัส อันนี้มีอยู่3ต้นนะครับ3ต้นนะครับ เป็นหลวงตานะครับหลวงตาแผงนะหลวงตาเมืองแผงมีทั้งหมด3ต้นนะครับผมงานเลี้ยงนอกตู้นะครับเนี่ย3ต้นเลยนะครับเอาไปแยกเอานะครับผมหัวน่าจะใหญ่ครับนะฮะแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมหลวงตาเมืองแผงนะครับ หงดารุณนะครับไม่ใช่หงดารุณขอโทษที นะครับอันนี้เป็นหงเพลิงนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทอันนี้เป็น เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับลูกไม้ นะฮะหลอดใหม่มานี่แบบลายสวยมากเลยนะครับผม ใบแรกยังไม่เปิดเป็นงานนอกตู้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาท ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ด ครับไม้เมล็ดนะ ลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างนะครับผมลูกไม้ด่างนะครับ แสงอาจจะแยงตานะครับวันนี้ก็ ลำบากใจเหมือนกันฮะจะค่ำผมก็กลัวว่าจะ มันมืดไว <laughs> ก็เลยไลฟ์ตอนบ่ายแก่ๆนะครับผมนะฮะลูกไม้กระถางนี้ขายอยู่ที่150 บาทนะครับผมลูกไม้ด่างนะครับผมนะฮะ เหลืองทองเข้าเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ จะคล้ายๆกันนะครับนะฮะ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้กระถางละ150 บาทนะครับผม150 บาทนี่ก็อีกหนึ่งกระถางนะครับ150 บาทนะครับผม นะฮะกำลังโตกำลังพุ่งน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผม น้องอยู่ในกระถาง6นะครับ ต่อมาก็ดารุมะนะครับ200 บาทนะครับผมดารุมะ200 บาทน้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่ง เมืองหนองคายนะครับใหญ่ๆโตๆนะครับผมนะฮะ450 บาทผมมา450 บาทแล้วนะครับผมแบ่งให้นะครับ ผมเอาเท่าทุน ไม่เสื้อ อีกอะเนาะ <laughs> จริงๆครับเมืองหนองคายตอนนี้ ไม่มีสวนไหนปล่อยเลยนะ3 จังหวัดนะฮะที่ผมไปหามาพิษณุโลก นะ พิจิตรเพชรบูรณ์นะครับพูดถึงสวนนะเราไปเอาหาแบ่งไม้เข้ามาขึ้นไลน์นะครับเมืองหนองคายหวงหมดเลยนะฮะฟอร์มนี้บอกว่า ซีรีส์จีนนะ พันฝ่าเนาะโอ้ขายได้ก็ขายไปก่อนครับผมก็จะนะแต่คราวนี้ ได้มาต้นเดียวนะฮะ3-4 พี่น้องนะฮะที่ไปซื้อไม้กันมานะครับมานะบอลสีกบบอลสีคนรักบอลสีได้มาต้นเดียวนะครับ450 บาทเอาก็เอานะครับเอามาแบ่งนะครับ450 บาทนะครับต้นนี้นะครับน่าจะเป็นหน่อด้วยนะ เมียงหนองคายนะครับผมต่อมาก็เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะลูกของ อะไรวะ ลูกไม้เดี๋ยวผมลืมชื่อนะครับ มันเพชรติวานนท์นะครับผมเป็นลูกของเพชรติวานนท์นะครับผมนะฮะด่างสวยดีนะครับหลอดใหม่เปิดเหลืองทองส้มเลยนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่150 บาทนะฮะ ต่อมาก็เป็น โหแสงเนาะ เอา อัษฎาวุฒิวันนี้เสร็จแน่เลยไม่มีใครเอฟเลยแสงมันแยงตานะลูกค้า มอร์นิ่งนะครับผมมอร์นิ่งกระถาง มอร์นิ่งสตาร์นะครับด่างเทพๆนะครับผม180 บาทนะครับผม180 บาทนะครับโอ้ดารุมะเนี่ยอย่างกับมารุโกะเลยมารุโตะเลยนะครับมารุโตะนี่ฟอร์มนี้ก็1,500นะ ราคาดีจริงๆเอาไว้เดี๋ยวเราค่อย F กันเนาะเดี๋ยวให้เราก็ถูกๆกันมารุโตะ นะ กระถางนี้นะครับผมกระถางนี้คือ กู๊ดลักนะครับผมกู๊ดลักกระถาง6นะกระถาง6กู๊ดลักแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับแฮปปี้เนตแฮปปี้เนตนะครับ แฮปปี้เนตเอาไป400นะครับผม400เป็นหน่อเป็นหน่อลูกค้าแฮปปี้เนตแยกหน่อ400นะครับอันนี้เล็กลงมาหน่อยนะครับผมเล็กลงมาหน่อยแฮปปี้เนตแบ่ง250 บาทนะครับผมแฮปปี้เนตอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม กระถางนี้เป็น เหนือดวงหรือเหนือเมฆวะเนี่ย เหนือดวงครับผมเหนือดวงนะครับผมเหนือดวงแสงแยงตาสงสัยเสร็จเหนือดวงแผงซะด้วยนะตัวนี้นะครับผมเนี่ยเป็นตัวแผงนะครับหายากนะครับปกติจะชมพูเลยนะครับผมอันนี้เป็นแบบม่วงๆนะแบบม่วงเลือดหมูนะครับผมโอ้โหหลอดใหม่ ด่างขี้แตกขี้แตเลยนะครับ100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับเหนือดวงนะครับผมแผง นะ หอคำหลวงนะครับ100 บาทนะครับหอคำหลวง100 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเจ้าขุนนะครับเจ้าขุน1ใบ1หลอดนะครับแบ่งอยู่ที่50 บาท ด่างต้องมนนะครับด่างต้องมนก็แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทด่างต้องมน ปีศาจแดงแผงนะครับผมนะครับ200 บาทนะครับสวยอย่างกระเทพเลยนะครับผมนะปีศาจแดงแผง200 บาทนะครับ ถ้วยฟูนะครับถ้วยฟูแบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับผม ลูกไม้ด่างพาสเทลนะครับลูกไม้ด่างพาสเทลกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ หอคำหลวงนะครับหอคำหลวงแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทกระถาง4นะครับ หอคำหลวง70 บาทนะครับด่างเทพๆอย่างนี้นะครับ เทพการเวลานะครับ100 บาทนะครับเทพการเวลา ลูกไม้นะครับ ด่างแปลกๆนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับลูกไม้นะฮะผ่าแผง โอ้แฮปปี้เนต3ต้นนี้กำลังน่าเลี้ยงเลยนะครับ ศิลาหน้าม่วงนะครับศิลาหน้าม่วงนะครับนะแบ่งกระถาง6นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ ทองนพเก้าเจน2นะครับ250นะครับ ทองนพเก้าเจน2นะครับ250 บาท เหลืออีก2ต้นเองนะครับทองนพเก้าเจน2แดดแรงแยงจ้ามากเลย อันนี้ซันชัยเดย์หรือว่าทองขวัญเมืองเนี่ย นะ ออกส้มๆนะครับผม เป็นหน้าที่แบบ100 บาทนะครับทองขวัญเมืองนะครับผมโอ้ตัวนี้ด่างในด้วยนะ ทองขวัญเมืองนะครับ100 บาท กระถางนี้เป็น มิ่งมงคลแผงนะครับมิ่งมงคลแผง ป้ายนะครับผม100 บาทนะครับ มิ่งมงคลแผงป้าย100 บาทนะครับ ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับแบ่ง100 บาทนะครับ ลูกไม้แยกหน่อนะครับลูกไม้แยกหน่อนะผมไม่เห็นตัวนี้นะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับเป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อ180 บาทนะครับนะลูกไม้นะฮะ180 บาทนะครับผมนะฮะไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับ ใบหอกด่างนะครับ80 บาทนะครับผม80 บาท ใบหอกด่างกระถางนี้นะครับ80 บาทนะครับ คือมันขาวครีมมาลูกค้า มันเป็นแบบยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เป็นบอลป้ายนะครับสวยมากนะครับ80 บาทนะครับ อันนี้ไม้ของเฮียชัยนะครับ50 บาทนะครับใบหอกนะฮะ ศิลาแผงสอนนะครับผมนะครับศิลาแผงสอนกระถางนี้นะครับเป็นหน่อด้วยนะครับผม80 บาทนะครับผม ลูกไม้นะครับผมลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับ80 บาทนะครับผม80 บาท เป็นหน่อนะครับ กระถางนี้เป็นกู๊ดไนท์นะครับผมกู๊ดไนท์นะฮะกู๊ดไนท์ กู๊ดไนท์หรือว่าแจ็ค อย่างก็ แจ็คแดเนียลเลยเนาะด่าง กู๊ดไนท์นะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ถ้าเกิดว่าหันหลังให้ตะเวนนะ เขาก็จะแจ่มดีนะก็พอได้อยู่ ลูกไม้ผ่าแผงกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ กระถางนี้เป็น เทวา อภิรักษ์นะครับผมเทวาอภิรักษ์นะครับ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม เทวาอภิรักษ์80 บาทนะครับผมเทวาอภิรักษ์80 บาท กระถางนี้เป็น กระถาง6นะครับผม โชคล่ำซำพาสเทลนะครับ150 บาทนะครับผม นะฮะโชคล่ำซำพาสเทล150 บาทนะครับกระถาง6หลอดใหม่มาแล้ว1ใบ1หลอด กระถางนี้สวยจังเลย นะ กูสไนท์นะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะมี2ต้นนะครับผมนะฮะ ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย มี2ต้นนะครับขึ้นอย่างละใบนะครับ ได้อย่างละใบนะครับ ผมลืมชื่อเขาละผมตีเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้2ต้นคู่นะครับ ลูกไม้2ต้นคู่นะงานหัวนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่ง100บาทนะครับผม100บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นพานทะเลนะครับผม พานทะเลนะครับผมแบ่งอยู่80บาทนะครับผมพานทะเลนะครับ80บาท ลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่200บาทนะครับผมลูกไม้ด่างนะครับ200บาทนะครับ ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้แบ่ง80บาทนะครับ80บาท ดาราลายไฟนะครับดาราลายไฟตายแล้วไม่เห็น อ๋อ อันนี้เป็น อะไรวะ ทองตะนาวสีนะครับแบ่ง150บาทนะครับทองตะนาวสีนะครับตัวแบบด่างส้มเลยนะครับ ใบหอกนะครับใบหอกกระถางนี้นะ แบ่งอยู่ที่150บาทนะครับผม150บาทนะครับ ใบหอกกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่150บาทนะครับ150บาทนะครับ มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ2กระถาง กระถางละ150บาทนะครับ150บาทนะ ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะฮะเป็นไม้ของเฮไซนะครับผมนะฮะ นี่ก็150บาทนะครับผมด่างแบบสีธงชาติเลยนะครับผมนะฮะ150บาทนะครับ ลูกไม้ กัดสีนะครับลูกไม้กัดสีแบ่งอยู่ที่60บาทนะครับผม60บาทนะครับ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้คือเทวาสุวรรณนะครับเทวาสุวรรณแผงนะครับผม ใครต้องการเอาไป เข้าสวนนะฮะเทวาสุวรรณนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะเป็นต้นสุดท้ายนะครับผม เทวาสุวรรณแผงผ่าแผงนะครับ ก็ได้มาต้นเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็ 2-3 เดือนแล้วนะอยู่กับผมนะครับ เทวาสุวรรณนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่350บาทนะครับผม350บาทเทวาสุวรรณนะครับผม นะฮะป้ายแบบ ด่างในนะครับผมป้ายม่วงนะครับเทวาสุวรรณนะครับอยู่กับผมมา 2-3 เดือนแล้วฮะ ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับสวัสดีครับ